สวัสดีครับ ตอนนี้วงการการแสดงที่อเมริกาก็ได้สูญเสียนักแสดงฝีมือดีคนหนึ่งไปนะครับ นั่นก็คือคุณ Ed Gale หลายคนอาจจะไม่รู้จักคุณ Ed Gale นะครับ แต่ว่า ผมเชื่อเลยครับว่าหลายคนน่าจะรู้จักตุ๊กตาผี Chucky คุณ Ed Gale เนี่ยรับบทเป็นนักแสดง Chucky เนี่ยแหละครับ แล้วตัวเขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการหายใจสุดท้ายเนี่ยมีการหายใจผิดปกติ แล้วก็เสียชีวิตลงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง ดังนั้นวันนี้ผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวของคุณ Ed Gale เนี่ยมาเล่าให้เราฟังแล้วก็วิเคราะห์ด้วยว่าเพราะเหตุใดเขาถึงเสียชีวิตได้นะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ คุณ Ed Gale เนี่ยนะครับเขาเกิดวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม นะฮะแล้วตอนที่เขาเสียชีวิตเขาอายุ หกสิบเอ็ด ปีนะเสียชีวิตลงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ แน่นอนครับ ถ้าใครอยู่ในยุค เก้าสิบ นะครับน่าจะเคยได้ยินเรื่องของ Chucky แล้วก็คงจะเคยดู Chucky ครบทั้ง สาม ภาคเลยทีเดียวนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้หลายคนหลอนตุ๊กตาไปอย่างมากเลยนะครับตุ๊กตาที่ดูน่ารักมันจะไม่น่ารักอีกต่อไปแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตุ๊กตาที่ไม่รู้จักแล้วมีใครเอามาให้เราเราก็คงจะไม่อยากได้แล้วหลังจากที่ได้ดูเรื่อง Chucky ไปนะครับ อ่ะแต่ว่าเรื่องราวของเขาเนี่ยมันก็ค่อนข้างน่าสนใจคือ คุณ Ed Gale เนี่ยเขาเกิดมาเป็นคนแคระครับสูงเพียงแค่หนึ่งร้อยหนึ่งเซนติเมตรเท่านั้นเองแต่เหตุผลที่เขาเป็นคนแคระเนี่ยก็ไม่ได้มีการเฉลยไว้ว่าเหตุผลมันเป็นเพราะอะไรนะครับเพราะจริงๆสาเหตุที่คนเราเนี่ยเกิดเป็นคนแคระเนี่ยมีได้เยอะแยะไปหมดนะครับเช่นอาจจะมีโกรทฮอร์โมนที่น้อยกว่าปกติหรือร่างกายไม่ตอบสนองไม่ตอบสนองต่อโกรทฮอร์โมนเพราะความผิดปกติบางอย่างก็ได้หรืออาจจะเป็นเหตุผลอื่นๆก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้ เขาเนี่ยเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนครับแต่เขามีความฝันอันยิ่งใหญ่ที่อยากจะเป็นนักแสดง และตอนนั้นเนี่ยก็มีแต่คนหัวเราะเยาะเขาครับว่าไอ้เตี้ยขนาดนี้เนี่ยมันจะเป็นนักแสดงได้ยังไงนะครับแต่เขาก็ไม่ละทิ้งความฝันครับ ตอนเขาอายุ ยี่สิบ เนี่ย เขามีเงินอยู่ในกระเป๋าเพียงแค่ สี่สิบเอ็ด ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ ตอนนั้นเนี่ยค่าเงินก็ประมาณสัก ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับก็คือมีอยู่แค่ นิดเดียวเองอะ มีอยู่มีอยู่นิดเดียวเองนะก็ก็พันบาทเองนะฮะ แต่เขาก็โบกรถจากบ้านเกิดของเขามาที่แคลิฟอร์เนียครับเพื่อที่จะตามหาฝันของเขาแล้วก็เป็นนักแสดง ปรากฏว่าเขาไปแสดงแล้วก็เริ่มโด่งดังหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยนะครับก็มีการติดต่อให้ไปเล่นเรื่อง Chucky นี่แหละแล้วโด่งดังเป็นพลุแตกเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็มีงานแสดงเข้ามาไม่หยุดหย่อนแล้วก็ทั้งชีวิตของเขาเนี่ยก็มีงานแสดงกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ เรื่องนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่ง เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนนะถึงแม้ว่ารูปร่างหน้าตาจะไม่ได้ไม่ไม่น่าจะเป็นนักแสดงได้แต่ว่าก็โด่งดังได้ด้วยความพยายามที่ไม่ย่อท้อแล้วก็ไม่ฟังเสียงสบประมาทจากคนรอบข้างนะครับ แต่ต่อมาเขาก็เกิดเรื่องครับ คือในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เขามีประเด็นที่เขาไปคุยเรื่องเพศกับคนอายุ ต่ำกว่าที่ต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ นั่นก็คือ เด็กอายุ สิบสี่ แล้วก็หลายๆคนนะครับ แล้วก็เป็นคดีขึ้นมา ขณะที่เขาตายเนี่ยนะครับ คดียังดำเนินอยู่เลยนะครับ ยัง ยังไม่ ยังไม่สรุปเลยว่าอะไรเป็นยังไงนะครับ อ่ะ แต่ก็เรื่องนั้นก็คงต้องปล่อยให้เป็นกระบวนการทางกฎหมายนะฮะ ทีนี้ คุณ Ed Gale เนี่ย เขา มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเท่าที่ไปดู จากประวัติเขานะครับ จะเจอว่าเขาถูกวินิจฉัยว่าเป็น ซี โอ พี ดี Chronic Obstructive Pulmonary Disease นะครับ ก็คือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังนั่นเองนะครับ และมีภาวะแทรกซ้อนอีกอันหนึ่งก็คือ Pulmonary Arterial Hypertension หรือเป็นโรค ความดันโลหิตสูงที่เป็นในปอดนะครับ เป็นความดันโลหิตในปอดมันสูงนะครับ ซึ่งแตกต่างจากความดันโลหิตสูงที่เรารู้จักกันทั่วไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะลงรายละเอียดตรงนี้ให้ฟังนะครับ เท่าที่ผมไปค้นดูนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เขามีความจำเป็นจะต้องใช้ออกซิเจนตลอดเวลาแล้ว แสดงว่าตัวโรคมันต้องเป็นหนักพอสมควร ปี สองพันยี่สิบห้า ช่วงเดือนมกราคมเนี่ย เขาต้องเข้าโรงพยาบาลครับ และตอนนั้นตอนแรกเนี่ยหมอจะไม่ให้ออกจากโรงพยาบาลจนกว่าจะได้เครื่องช่วยหายใจที่สามารถใส่กลับบ้านได้นะครับ เราเรียกว่า non-invasive ventilator นะครับ ก็คือใส่เวลานอน เครื่องนี้เนี่ย บางคนอาจจะเคยได้ยิน เอ๊ะ มันอาจจะเป็นเครื่อง ซี แพป หรือเปล่านะครับ อ่า continuous positive airway pressure หรือเปล่า ซึ่งใส่เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการนอนกรนหรือการหยุดหายใจในขณะหลับนะครับ แต่ผมคิดว่าในกรณีของเขานะไม่น่าใช่ น่าจะเป็นเครื่องที่เรียกว่า ไบแพป หรือ Bilevel Positive Airway Pressure ซึ่งเดี๋ยวเราอธิบายฟังว่ามันคืออะไรนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้เครื่องตัวนี้กลับบ้านครับ เพราะว่าตอนนั้นมันมีไฟไหม้รุนแรงนะครับ ที่แถบนั้นแล้วเครื่องช่วยหายใจมันหมดครับ เขาก็เลยไม่ได้กลับบ้านไป สุดท้ายเขากลับบ้านไปจริงๆ แต่ว่าอาการก็ไม่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ข่าวคราวเนี่ยก็หายไปเลย จนกระทั่งถึงตอนช่วงสุดท้ายเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยน่าจะได้รับการเข้าสู่กระบวนการรักษาแบบประคับประคอง ก็คือช่วงสุดท้ายของชีวิตนะครับ เป็นการรักษาที่เรียกว่า hospice กับ palliative care คือรักษาตามอาการเพื่อลดความทรมานนะครับ แล้ว ก็เสียชีวิตลง เพราะว่าการหายใจมันล้มเหลวนะฮะ ถ้าเรามาวิเคราะห์กันเป็นประเด็นเนี่ย ผมคิดว่าเขาเกิดจากการหายใจวายตอนนั้นนั่นแหละนะครับ คือคงจะมีภาวะปอดอุดกั้นเรื้อรังที่รุนแรงมากๆนะครับ ภาวะเนี้ยมันมักจะเกิดจากการสูบบุหรี่นะครับ แต่อีกเหตุผลหนึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้เรารู้แล้วว่ามันเกิดขึ้นได้ก็คือ การที่ปอดเจริญได้ไม่เต็มที่ตั้งแต่ตอนอยู่ในครรภ์ นะครับ เช่นถ้าเกิดแม่เนี่ยมีการสูบบุหรี่ หรือเด็กๆมีการติดเชื้อในปอดแล้วทำให้ปอดมันไม่เจริญเติบโตเนี่ยนะครับ ปอดที่ควรจะเจริญเติบโตเต็มที่มันควรจะโตได้เรื่อยๆจนถึงอายุประมาณ ยี่สิบห้า มันก็โตไม่เต็มที่ครับ เช่นสมมุติควรจะโตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนอายุ ยี่สิบห้า มันอาจจะโตได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ดังนั้นขนาดปอดมันก็จะเล็ก กว่าคนที่ไม่มีปัญหา และอย่างหนึ่งเขาเป็นคนแคระด้วย ขนาดปอดก็จะเล็กกว่าปกตินะครับ อ่า อาจจะเล็กกว่าปกติ ทำให้ต้นทุนเดิมของเขาเนี่ยมันน่าจะแย่อยู่แล้วนะฮะ ดังนั้น ซี โอ พี ดี หรือปอดอุดกั้นเรื้อรังเนี่ย ตอนนี้มันมีสองแบบละ แบบแรกคือปอดเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ตั้งแต่แรกนะครับ แบบที่สองคือเกิดจากอะไรสักอย่างข้างนอกเข้าไป เช่นการสูบบุหรี่เป็นต้น ทีนี้ โดยทั่วไปคนเราเนี่ยปอดเนี่ยมันจะเสื่อมลงเรื่อยๆ ตั้งแต่ตอนประมาณอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับ อายุ ยี่สิบห้า เนี่ยปอดเจริญเติบโตเต็มที่แข็งแรงสุดๆ แต่หลังจากนั้นครับมันจะลงมาตลอดเวลาเลยจนกว่าเราจะเสียชีวิตนะครับ ส่วนมันจะลงช้าลงเร็วแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีปัจจัยอื่นอะไรอีกหรือเปล่า เช่นถ้าเราสูบบุหรี่นะครับ หรือเราสูบกัญชา เราสูบอะไรเข้าไปในปอดเรื่อยๆ แน่นอนครับว่าการทำงานของปอดเนี่ยมันก็จะเสื่อมลงเร็วมากครับ นะครับ และกรณีของคุณ Ed Gale เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะสูบบุหรี่ แต่อย่างไรก็ตามครับ ไม่มีการยืนยันในเรื่องนี้นะฮะ แต่มันก็เสื่อมลงเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เสื่อมลงจนถึงขั้นที่ต้องใช้ออกซิเจน เออ ตรงนี้แหละที่มันเริ่มอันตรายแล้ว ซี โอ พี ดี เนี่ยระยะแรกมันไม่จำเป็นจะต้องใช้ออกซิเจนนะครับ มันจะมีปัญหาอย่างนี้ครับ ซี โอ พี ดี เนี่ยคือเวลาที่เราหายใจเข้าลมมันเข้าไปได้ แต่ตอนออกมามันออกมาไม่ได้ มันค้างอยู่ในปอด พอมันค้างอยู่ในปอดเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้การหายใจครั้งถัดไปเอาลมเข้าไปได้ยากมากขึ้นนะครับ คุณลองคิดดูสมมุติคุณหายใจเข้าไปเต็มที่ แล้วคุณหายใจออกมาครึ่งหนึ่ง และครั้งต่อไปคุณหายใจเข้าไป มันก็เข้าไปได้ไม่เยอะ เพราะว่าคุณมีอากาศค้างอยู่ในปอดจริงไหมครับ การที่เป็นแบบเนี้ยทำให้มีอาการเหนื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันยังทำให้เกิดภาวะคาร์บอนไดออกไซด์คั่งในร่างกายเพิ่มมากขึ้น พอคาร์บอนไดออกไซด์คั่งในร่างกายเพิ่มมากขึ้นสิ่งที่เกิดตามมานะครับ ปวดหัว เพลีย เหนื่อย ไม่มีแรง นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ ทั้งออกซิเจนในร่างกายก็จะต่ำ คาร์บอนไดออกไซด์ก็จะสูง เนี่ยคือปัญหา แล้วมันต้องใช้แรงเยอะในการหายใจทุกครั้ง เพราะว่ามันมีลมค้างอยู่ข้างใน นะครับ อันเนี้ยคือปัญหาของ ซี โอ พี ดี แล้วของกรณีคุณ Ed Gale เนี่ยเขาถึงขั้นต้องใช้ออกซิเจนตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้ว แสดงว่าโรคของเขาดำเนินมาถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ คำถามก็คือ เขามีอย่างอื่นอีกหรือเปล่า มีครับภาวะแทรกซ้อนอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโรค ความดันโลหิตในปอดสูงหรือ pulmonary arterial hypertension ภาวะนี้เกิดขึ้นก็ในกรณีที่ปอดถูกทำลายไปเยอะนะครับ คือโดยทั่วไปเนี่ยในปอดจะมีหลอดเลือดเต็มไปหมดนะครับแล้วมันจะต้องผ่านเนื้อปอดแต่ถ้าเนื้อปอดเนี่ยมันผิดปกติเช่นมีถุงลมโป่งพองเยอะๆมันเกิดความดันสูงมากๆมันก็ดันไอ้เส้นเลือดพวกนี้หลอดเลือดพวกนี้ให้มันตีบลงนะครับ เหมือนรอบๆรอบๆหลอดเลือดมันมีถุงลมอัดอัดอัดเต็มไปหมดนะครับทำให้มันตีบลง พอมันตีบลงแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเลือดมันผ่านไปได้ยากก็ต้องใช้แรงดันที่สูงนะครับมันก็เลยเกิดภาวะความดันเลือดในปอดสูงนะครับ ความดันเลือดในปอดสูงมันไม่ดียังไง มันก็จะทำให้หัวใจเนี่ยต้องทำงานหนักมากเพราะว่าต้องปั๊มเลือดไปที่ปอดด้วยแรงที่เยอะพอปั๊มหนักๆนานๆมันก็วายครับ ก็เกิดหัวใจวายห้องขวานะครับหัวใจห้องขวาเนี่ยมันจะเป็นหัวใจที่ปั๊มเลือดไปเลี้ยงที่ปอดดังนั้นถ้ามันวายไปแล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาเกิดน้ำเนี่ยหรือเลือดเนี่ยแทนที่มันจะเข้าผ่านหัวใจห้องขวาไปที่ปอดได้มันเข้าไปไม่ได้มันก็ทน ทนออกมาก็จะเกิดขามันบวม อ่าขาบวมบวมในบวมในขาก็จะเราจะเห็นขามันมีน้ำเยอะนะกดลงไปก็จะบุ๋มนะครับถ้ามันบวมลงไปที่อื่นด้วยเช่นลำไส้อาการก็อาจจะมีอาการจุกท้องกินเข้าไปก็อิ่มดูดซึมอาหารก็ดูดซึมไม่ได้นะครับตับก็จะโตขึ้นเพราะว่าเลือดมันก็ไปคั่งอยู่ตรงนั้นได้นะครับภาวะเนี้ย ที่ปอดมันเสียไปแล้วจนกระทั่งทำให้เกิดหัวใจวายตามมาเราเรียกมันว่า cor pulmonale นะครับ cor pulmonale แล้วพวกเนี้ยมักจะมีปัญหาเรื่องความดันในปอดที่สูงมากๆนะครับ อาการทั้งหมดเนี่ยถามว่าแล้วเรารักษาไม่ได้เหรอ รักษายังไง ต้องบอกครับว่ารักษาให้หายหายขาดเนี่ยเป็นไปไม่ได้ครับ มีอยู่วิธีเดียวที่จะให้หายขาดก็คือต้องปลูกถ่ายปอดอันใหม่เข้าไปเท่านั้น แต่กรณีของคุณ Ed Gale เนี่ยทำไม่ได้ครับเพราะว่า แกตัวเตี้ย นะครับตัวเล็ก หนึ่งร้อยหนึ่งเซนติเมตรเนี่ยโอกาสที่จะหาปอดขนาดนั้นได้ แทบไม่มีครับจะต้องเป็นปอดเด็กเท่านั้น และโดยทั่วไปถ้าได้ปอดเด็กมาเราก็มักจะเอาไปให้เด็กเราไม่เอาไปให้ผู้ใหญ่ครับ นะเพราะว่าเด็กเขามีโอกาสที่จะมีชีวิตยืนยาวมากกว่ากรณีของผู้ใหญ่ที่อายุหกสิบเอ็ดปีแบบนี้ ดังนั้นเนี่ย ก็เรียกได้เลยครับว่าไม่มีทางที่เขาจะได้รับการปลูกถ่ายปอด หนทางเดียวที่เหลืออยู่ก็คือการรักษาแบบประคับประคองแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตมันดีที่สุดนะครับถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนี่ย แล้วถามผมว่าจะรักษายังไงได้บ้างนะครับประการแรกถ้าสูบบุหรี่ต้องเลิก สูบกัญชาสูบอะไรเข้าไปในปอดก็แล้วแต่ต้องเลิกให้หมดนะครับคือลดการทำร้ายปอดให้หายไปให้หมด วัคซีนแน่นอนวัคซีนไข้หวัดใหญ่วัคซีนโควิดวัคซีนป้องกันปอดอักเสบพวกนี้ต้องฉีดให้ครบต้องอยู่ห่างจากคนที่เขาป่วยให้ชัดเจนนะครับ ส่วนเรื่องยาเนี่ย การใช้ยาในการขยายหลอดลมเนี่ยอาจจะต้องมาดูแล้วว่าเขามีอาการกำเริบบ่อยแค่ไหน ซี โอ พี ดี เนี่ยบางคนไม่กำเริบนะครับ แต่มันจะมีอาการเหนื่อยเรื้อรัง นะครับ ถ้าไม่กำเริบเนี่ยเราก็อาจจะใช้ยาบางส่วนที่ช่วยขยายหลอดลมได้ เราก็จะมียาหลายๆตัวเช่นสเตียรอยด์ ยาไอปาโทรเปียมนะครับ ยากลุ่มที่เป็น long acting beta agonist ต่างๆนะครับ พวกนี้ถ้าใครเป็นก็สอบถามคุณหมอเขา มันก็จะมียาที่ช่วยในการขยายหลอดลมนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันมียาตัวใหม่ชื่อ ensifentrine นะครับ เพิ่งจะได้รับการอนุมัติจาก เอฟ ดี เอ ไปเมื่อปีปีน่าจะปี สอง ปีก่อนนี้เองนะครับ ตัวนี้เป็นยาตัวใหม่ที่ช่วยเรื่องนี้ได้เสริมไปกับยาพ่นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าที่ประเทศไทยมีหรือยังนะครับ แต่ที่อเมริกามีแล้วนะครับ สามารถใช้ได้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งสามารถช่วยเหลือเสริมเข้าไปกับยาพ่นได้นะครับ ก็จะต้องใช้ไอ้สองตัวนี้แน่ๆ หรืออาจจะมีตัวที่สามใส่เข้าไปเพิ่มเติมนะครับ ออกซิเจนถามว่าต้องใช้ตลอดไหม ต้องใช้ตลอดครับ เพราะถ้าคุณไม่ใช้ตลอด บางคนเนี่ยบอกว่า เฮ้ย ฉันไม่อยากใส่ออกซิเจน เพราะว่ากลัวออกไปข้างนอกไม่สะดวก กลัวอาย กลัวต้องถือถังออกซิเจนไปด้วย กลัวติดออกซิเจน ถ้าคนไหนต้องใช้ออกซิเจนแล้วไม่ใช้นะครับ โรคปอดมันจะเป็น หนักขึ้นเร็วขึ้น แล้วแย่ลงเร็วขึ้นครับ โรคความดันในปอดสูงก็จะเป็นแย่ลงได้ง่ายขึ้นครับ ดังนั้นใครที่จำเป็นจะต้องใช้ออกซิเจน ควรต้องใช้ออกซิเจนแล้วครับนะฮะ ถามว่าเราจะต้องใช้ออกซิเจนขนาดไหนครับ ก็คือโดยทั่วไปเราอยากจะให้ระดับออกซิเจนปลายนิ้วเนี่ยมันเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลานะครับ ถ้าจำเป็นจะต้องใช้มากกว่านั้นเพื่อที่จะออกกำลังกายได้ควรจะต้องใช้นะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายมันจะช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถดึงเอาออกซิเจนที่มีอยู่อย่างจำกัดไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงก็จะลดอาการในคนพวกนี้ได้นะครับ แต่ของคุณ Ed Gale เนี่ยน่าจะลำบากเพราะว่านอกเหนือจากเขาจะตัวเตี้ยแล้วเขายังอ้วนด้วย มันก็เลยมีปัญหาหนักเข้าไปใหญ่นะครับ คือความอ้วนเนี่ยมันใช้ออกซิเจนเยอะ มันก็เหนื่อยง่ายกว่าปกตินะครับ พอมีไขมันเยอะ แน่นอนหน้าท้องมันก็ใหญ่ มันก็จะดันตัวกระบังลมทำให้มันทำงานได้ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วคนพวกนี้ต้องใช้แรงในการหายใจเยอะอยู่แล้ว ยิ่งมีหน้าท้องที่ใหญ่เนี่ยมันก็จะยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่ และคนพวกนี้ถ้าท้องผูกยิ่งแล้วใหญ่นะครับ เพราะว่าอะไรฮะ คือถ้าลำไส้เต็มไปด้วยอุจจาระแล้วท้องผูกอีกเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้การหายใจมันเป็นไปได้ยากขึ้นครับ ดังนั้นคนที่เป็น ซี โอ พี ดี อย่าให้ท้องผูกเด็ดขาด แล้วคนพวกนี้มีโอกาสท้องผูกสูงด้วย เพราะว่าหนึ่งไม่ค่อยเดินไปไหน มันเหนื่อย นะครับ ไม่เดินไปไหนลำไส้ก็ขี้เกียจ มันก็จะท้องผูกง่าย อันที่สองอาจจะดื่มน้ำไม่เพียงพอ อันที่สามยาที่ใช้เนี่ยหลายตัวทำให้ท้องผูกนะครับ อ่า หลายตัวทำให้ท้องผูก เช่นยาพ่นกลุ่มไอปาโทรเปียม หรือ หรืออะไรพวกนี้ไทโอโทเปียม พวกนี้จะทำให้ท้องผูกได้ ดังนั้นก็ยิ่งจำเป็นจะต้องกินน้ำเยอะๆ ยิ่งอาจจะต้องกินยาระบายหรืออะไรพวกนี้แล้วแต่ เพราะมิฉะนั้นเนี่ยการหายใจก็จะแย่ลงนะครับ การหายใจแย่ลงมากๆ สิ่งที่เกิดตามมาก็คือมีโอกาสเกิดปอดติดเชื้อได้ง่าย เพราะว่าถ้าเชื้อโรคเข้าไปแล้วคุณไอมันออกมาไม่ได้ เพราะคุณมีปัญหาเรื่องการหายใจ มันก็จะอยู่ในนั้นกลายเป็นปอดติดเชื้อ หรือคุณสำลัก ใช่ไหมกินข้าวแล้วสำลักลงปอดอ่าแย่เลย หรือมีกรดไหลย้อนเข้าไปในปอด ปอดอักเสบแล้วก็เสียชีวิตได้ แล้วคนพวกนี้ปอดอักเสบได้ง่ายมากจากกรดไหลย้อนนะครับ เพราะว่าคุณลองดูถ้าหน้าท้องใหญ่ กระเพาะมันถูกหน้าท้องกดเบียด แล้วคุณหายใจเหนื่อย อาจจะหายใจไม่สัมพันธ์กับการกลืน มีกรดไหลย้อนขึ้นไปเข้าปอดจบเลยครับ นะอันนี้คือคือภาวะ ซี โอ พี ดี ที่รุนแรงเนี่ยมันเหมือนกับคนที่กำลังจะจมน้ำปากมันปริ่มๆน้ำอยู่แล้ว มีอะไรผิดปกตินิดนึงน้ำขึ้นนิดนึงคุณสำลักได้ทันที คุณปอดอักเสบได้ทันทีนะครับ อันนี้คือภาวะ ซี โอ พี ดี ที่มันรุนแรงมากๆนะครับ นั้นออกซิเจนจำเป็นต้องใช้ แต่อีกอย่างหนึ่งซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์คั่งในร่างกาย และนี่แหละคือเหตุผลที่โรงพยาบาลเขาไม่อยากจะปล่อยคุณ Ed Gale กลับบ้าน จนกว่าเขาจะได้ให้ได้เครื่องช่วยหายใจในขณะหลับไปใช้ที่บ้าน เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เวลาคนเราเนี่ยเป็น ซี โอ พี ดี เวลานอนเนี่ย โดยทั่วไปนะครับ การหายใจมันจะช้าลง แล้วปอดมันหายใจไม่ค่อยดีอยู่แล้ว พอหายใจช้าลงไปในช่วงเวลานอนเนี่ย จะทำให้มีคาร์บอนไดออกไซด์คั่งในร่างกายเยอะ และพวกนี้ก็จะเหนื่อยง่ายมากเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้เครื่อง ไบแพป เนี่ยมันจะเป็นเครื่องช่วยหายใจในเวลาที่เรานอนได้ดีมากนะครับ มันจะต่างจาก ซี แพป ตรงที่มันมีค่าความดันทั้งหมดสองค่า ค่าล่างกับค่าบน ค่าล่างเนี่ยจะเวลาจะเป็นค่าที่เวลาที่เราหายใจออกนะครับ ตัวนี้จะช่วยเปิดทางทางเดินหายใจไว้ ทำให้เขาไม่นอนกรน แล้วผมเชื่อเลยนะครับว่าคุณ Ed Gale เนี่ยมีโอกาสนอนกรน แล้วก็ทางเดินหายใจเนี่ยมันอุดกั้นได้ง่ายมาก เพราะว่าเขาอ้วนนะครับ แต่ เครื่อง ไบแพป เนี่ยมันไม่เหมือนตัว ซี แพป ตรงที่มันมีความดันค่าที่สองในช่วงเวลาที่หายใจเข้ามันจะดันลมเข้าไปอีก ทำให้ปริมาตรอากาศที่เข้าไปในปอดเนี่ยมันเยอะขึ้น ร่างกายก็จะได้ไม่จำเป็นจะต้องใช้แรงในการหายใจนะครับ ดังนั้นในคนที่เป็น ซี โอ พี ดี มีความจำเป็นจะต้องไปตรวจว่ามีคาร์บอนไดออกไซด์คั่งในเลือดหรือยังนะครับ โดยการเจาะเลือดดูคร่าวๆก็สามารถบอกได้ เช่น เราอาจจะเจาะดูค่าไบคาร์บอเนต ถ้ามันสูงก็แสดงว่าน่าจะมีปัญหา แต่ถ้าอยากจะชัวร์ก็จะต้องเจาะหลอดเลือดแดงตรงนี้นะครับ เอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาตรวจว่ามันเยอะไหม ถ้ามันสูงกว่า สี่สิบ ก็แปลว่าเยอะนะครับ แล้วพวกนี้สูงกว่า สี่สิบ มากๆเนี่ยเลือดมันเป็นกรด อาจจะเป็นจะต้องใช้เครื่อง ไบแพป นะครับ และอย่างหนึ่งซึ่งผมอยากจะแนะนำหมอหลายคนที่ อยากจะใช้ ไบแพป ในกรณีคาร์บอนไดออกไซด์คั่ง นี่คือวิธีที่ถูกต้องนะครับ วิธีที่ถูกต้องในคนที่จะใช้นะครับ หมอปอดหลายคนก็ยังปรับไม่เป็น อันนี้ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกันนะครับ แต่วิธีในการทำก็คือ เราต้องใช้เครื่องนี้ ทำหน้าที่แทนคนไข้ให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะให้มันหายใจแทนคนไข้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้คนไข้ได้พักในเวลากลางคืนจะได้มีแรงครับบางคนบอกว่าให้ไปนิดเดียว ตั้งเครื่องนิดๆหน่อยๆ ไม่ได้ครับคนไข้จะไม่ดีขึ้น แล้ววิธีการปรับนะครับจะต้องใช้แรงดันขนาดสูงสูงแค่ไหน อันนี้สำหรับหมอนะครับ inspiratory pressure ต้องอย่างน้อยสิบหกครับ ตอนแรกคุณอาจจะไม่เริ่มสิบหกก็ได้นะแต่เป้าหมายคืออย่างน้อยสิบหก นะครับอย่างน้อยสิบหกเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยคุณจะไม่สามารถเอาคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันสูง ให้มันลดลงมาได้ เป็นไปไม่ได้เลย แล้วถามว่าตั้งค่าการหายใจต้องหายใจกี่ครั้งต่อนาที ให้คุณดูคนไข้ในขณะที่คุณตื่นอยู่ครับนับไปเลยว่าเขาหายใจกี่ครั้งต่อนาที เช่นเขาหายใจยี่สิบครั้งคุณตั้งเลยครับยี่สิบครั้งเป็นอย่างน้อย อย่าให้น้อยกว่านั้นบางคนคิดว่าเฮ้ยในขณะที่เรานอนเนี่ยเราหายใจช้าอาจจะหายใจแปดครั้งสิบสองครั้งเท่านั้นเองแล้วก็ตั้งไว้เท่านั้นไม่ได้ครับอันนั้นเป็นวิธีการตั้งที่ไม่ถูกต้องในกรณี ซี โอ พี ดี มันต้องตั้งขนาดสูงเพื่อที่จะให้คนไข้ไม่ต้องหายใจเองในขณะหลับ เราจะทำให้เขาหายใจด้วยด้วยเครื่องตัวนี้เพื่อให้เขาได้พักเต็มที่แล้วก็เอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาจากร่างกายให้เต็มที่ที่สุดนะครับ อันนี้คือวิธีที่ถูกต้องนะ อ่านะครับแล้วก็ถ้ามีความจำเป็นต้องใช้ออกซิเจนเราเอาออกซิเจนต่อเข้าไปกับเครื่อง ไบแพป นี้พร้อมกันเลยครับ จะได้ทั้งออกซิเจนในร่างกายเพียงพอแล้วก็ขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาใน จากเลือดได้เพียงพอคนไข้ก็จะดีขึ้นไม่เพลียนะครับ นอกเหนือจากนี้ การรับประทานอาหารให้สมดุลลดความอ้วนนะครับกินให้มันดีๆเข้าไว้นะครับกินน้ำให้เพียงพออย่าให้ท้องผูกนะครับแล้วก็ แน่นอนการออกกำลังกายออกกำลังกายนี่สำคัญมากๆบางคนบอกว่าเหนื่อยขนาดนี้จะออกกำลังกายไปทำไม เหตุผลก็เพราะว่าเราต้องการให้ร่างกายของเราดึงออกซิเจนไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพถึงแม้ว่าจะมีออกซิเจนในปอดจำกัดก็ตามนะครับเรามีงานวิจัยชัดเจนแล้วว่าคนเหล่านี้ถ้าให้ออกกำลังกายทุกๆอย่างมันจะดีขึ้นอาการก็จะทุเลาลงได้นะครับ แต่แค่นี้ก็ไม่เพียงพอครับ เราควรจะต้องรู้แล้วก็บอกคนไข้ไว้ชัดเจนว่าต่อให้คุณทำเต็มที่ยังไงเนี่ยสุดท้ายร่างกายก็จะไม่ไหวนะครับเพราะว่าภาวะเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้รักษาไม่หายนะครับแล้วปลูกถ่ายปอดก็ทำไม่ได้ด้วย เราก็จะต้องมีการปรึกษากลุ่มงาน palliative care เพื่อที่จะดูแล รักษาตามอาการเราไม่จำเป็นจะต้องรอจนกระทั่งคนไข้เขาจะเสียชีวิตแล้วนะเราปรึกษาได้ตั้งแต่แรกเลยถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าโอกาสที่เขาจะหายมันไม่มีนะครับจะได้มีการเตรียมใจทั้งคนไข้ทั้งญาติให้พร้อมนะครับแล้วก็ถ้ามีอาการเหนื่อยเราอาจจะมียาบางตัวเช่นมอร์ฟีนให้กินน้อยๆหน่อยนะครับเพื่อที่จะลดอาการเหนื่อย แต่ยามอร์ฟีนก็จะตามมาด้วยปัญหาเรื่องท้องผูกดังนั้นก็จะต้องมีการให้ยาระบาย เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีปัญหานะครับดังนั้นอันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่แนะนำคนที่เป็น ซี โอ พี ดี ได้นะครับ ซี โอ พี ดี นี่วิธีการดูแลต้องเป็นแบบนี้นะหลายๆครั้งหลายๆคนก็ลืมไปเอ้ยไม่ต้องออกกำลังกายไม่ได้บางคนกลัวออกซิเจนอันนี้ยิ่งไม่ดีใหญ่เพราะถ้ายิ่งคุณกลัวออกซิเจนไม่ใช้ออกซิเจนนะโรคจะเป็นหนักขึ้นเร็วขึ้นครับ ถ้าอยากจะให้คนรักของเราที่เป็นคนเป็นโรค ซี โอ พี ดี อยู่กับเรานานๆเนี่ย ถ้าจำเป็นต้องใช้ออกซิเจนใช้ออกซิเจนครับ ใช้ให้ออกซิเจนในร่างกายมันสูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาและถ้าจะออกกำลังกาย วิธีที่ดีที่สุดนะครับ คือคุณหาจักรยานที่มันตั้งอยู่กับที่ได้มาวางไว้ที่บ้าน นะครับให้ขึ้นไปบนจักรยานแล้วก็เอาออกซิเจนต่อเปิดออกซิเจนให้สูงที่สุดเท่าที่เครื่องมันจะทำได้เช่นแบบห้าลิตรหกลิตรอย่างเงี้ยเปิดไปเลยแล้วก็ออกกำลังกาย นะครับทำช้าๆแล้วก็ค่อยๆเพิ่มความหนักจนกระทั่งมันดีขึ้นถามว่าทำไมต้องเป็นการออกกำลังกายแบบใช้จักรยานด้วย เพราะว่าจักรยานมันเป็นจักรยานแบบตั้งที่คุณจะออกตอนไหนกี่โมงก็ได้ แล้วมันก็ไม่ล้มมันจะปลอดภัยคุณสามารถเอาเครื่องผลิตออกซิเจนมาตั้งไว้ตรงนั้นตลอดเวลาคุณสามารถวัดระดับออกซิเจนปลายนิ้วได้ตลอดเวลาได้ครับ เพราะคนพวกนี้ถ้าให้ออกไปเดินข้างนอกอาจจะลำบากมันร้อนมันฝุ่นใส่หน้ากากก็ไม่ได้ถือถือเครื่องออกซิเจนก็หนักอีกนะครับแล้วเกิดเดินแล้วมันล้มไปทำยังไงนะครับหรือออกซิเจนมันหมดทำยังไงอ่ามีปัญหาหลายอย่างดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือการออกกำลังกายแบบใช้นี่แหละ จักรยานตั้งที่ไว้กับไว้กับบ้านมันเป็นการลงทุนที่เรียกว่าคุ้มค่านะครับดังนั้นถ้าใครมีผู้ป่วยเหล่านี้อยู่ในบ้านเนี่ยลองแบบนี้น่าจะช่วยได้มากกว่านะครับ นอกเหนือจากนั้นการออกกำลังกายแบบ weight training ก็มีความจำเป็นไม่แพ้กันนะครับสำหรับคนที่เป็น ซี โอ พี ดี เพราะว่าถ้ากล้ามเนื้อรอบๆทรวงอกเราแข็งแรงการหายใจก็จะดีขึ้นนะครับ อ่ะวันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าหลายๆคนที่มี ซี โอ พี ดี อยู่ในครอบครัวก็จะรู้วิธีในการดูแลนะครับอันนี้คือวิธีการดูแลที่ถูกต้องแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณ Ed Gale ด้วยนะครับที่สูญเสียบุคลากรที่มัน มีคุณภาพมากขนาดนี้นะครับแต่ว่าถ้าเรื่องที่เขาทำไม่ถูกต้องในเรื่องของ เพศนะครับอันนั้นก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะครับอันนี้ก็ไม่ไม่เห็นด้วยเหมือนกันนะครับที่มีการทำผิดนะครับแต่เรื่องไหนที่เขาทำแล้วมันดีเราก็แนะนำนะครับส่วนเรื่องที่เขาเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนนะครับที่บอกว่าเออเราเกิดมารูปร่างหน้าตาไม่ดีนะครับเรามีเงินแค่สี่สิบเอ็ดดอลลาร์อยู่ในกระเป๋าเราไปเมืองใหญ่จะทำสำเร็จหรือเปล่าคุณ Ed Gale เนี่ยเขาทำให้เราเห็นมาแล้วครับว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความไม่ย่อท้ออยู่ที่ไหนมันก็สำเร็จได้นะครับโอเควันนี้เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ